กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันใน channel nickwiwat นะครับ วันนี้นะครับเราก็ออกมาขับ Grab กันอีกแล้วนะครับ นี่ก็วันที่ 3 แล้วนะครับที่ออกมาขับ Grab นะครับ ตอนนี้นะครับเวลา 9:30 นนะครับ เราได้ออเดอร์ที่ร้านกะเพราหลอดนมนะครับ วันนี้เรียกได้ว่างานแรกก็ได้งาน bad เลยนะครับ ก็คือมีรับ2ร้านนะครับ ก็คือร้านกะเพราร้านหนึ่งนะครับ แล้วก็ร้านชาร้านหนึ่งนะครับออเดอร์แรกก็ได้ 88 บาทนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มไปรับกะเพรากันเลยนะครับ มาถึงแล้วนะครับ ร้านกะเพรา 404 มีกี่อย่าง มี2อย่างนะครับ ข้าวมันไก่กับ กะเพรา นี่นะครับ นี่นะครับ 404 มีกะเพราแล้วก็ข้าวมันไก่นะครับ มีเพิ่มชาเขียวด้วย ถ่ายรูป ต่อไปนะครับเราก็ไปรับร้านที่2นะครับ ก็คือร้านชานะครับ ชื่อร้านว่าชามิงโก้นะครับ เลข 555 Grab 555 ครับ ครับ <coughs> คุณพระ <laughs> 8 แก้วนะครับ แล้วก็แยกทุกอย่างเลยนะครับ โอ้โห กระเป๋าใบแค่นี้นะครับ ต้องเอากระเพราออกมานะครับ เพราะว่าน่าจะใส่ไม่พอแน่นอน เดี๋ยวเอาอันที่ส่งก่อนนะครับ มาไว้ข้างนอกนะครับ แล้วก็ใส่อันนี้เข้าไป ก่อนครับ ตอนนี้ก็รับอาหารมาทั้ง2ร้านแล้วนะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะไปส่งกันนะครับ ก็นะครับ ตอนนี้ผมไปส่งกะเพราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มาส่งชานมต่อนะครับ นี่นะครับมาแล้ว
ทอนมา100
ครับผม ขอบคุณนะครับ ก็นะครับเสร็จไปแล้วนะครับกับ2งานแรกนะครับ ได้เงิน88บาทนะครับเดี๋ยวเราก็เข้าไปในตัวอำเภอบ้านบึงเหมือนเดิมนะครับ ไปเจอกันงานต่อไปเลยแล้วกันนะครับ ไป ตอนนี้งานที่3มาแล้วนะครับเป็นร้านใจแอนปลาระเบิด ร้านลูกชิ้นนะครับร้านลูกชิ้นปลา ออเดอร์นี้นะครับไปส่งที่ อบต.หนองหงส์นะครับอยู่ตรงข้ามกันนะครับค่าส่งรอบนี้นะครับได้47บาทนะครับเป็นงานที่3ของเรานะครับ ครับผม รอแป๊บหนึ่งนะครับตอนนี้ ท้องฟ้าฝั่งนั้นมืดนะ ไม่รู้จะตกหรือเปล่าวันนี้ ไม่น่าจะตกมั้ง ก็นะครับตอนนี้ผมก็รับลูกชิ้นมาแล้วนะครับเป็น ลูกชิ้นไส้กรอก119ครับ นี่ครับ ขอบคุณครับ โอเคนะครับตอนนี้เราก็ส่งลูกชิ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะขับกลับบ้านบึงนะครับเพราะว่าตอนนี้ข้างหลังนี่ มืดฝนมากๆนะครับเราไปฝั่งสว่างๆกันดีกว่า <laughs> ตอนนี้นะครับฝนตกมาแล้วนะครับ รีบกลับกันดีกว่า ก็นะครับตอนนี้งานที่4ของเรามาแล้วนะครับ โอ้ยมาพร้อมงานที่5นะครับเป็นงานแบดนะครับ เดี๋ยวได้ว่าไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะครับ จัดไป ตอนนี้นะครับ 10:47 นะครับเราได้งานที่4กับงานที่5แล้วนะครับเป็นงานแบดนะครับไปรับ2ที่แล้วก็ส่ง2ที่นะครับที่แรกเป็นร้าน Rice It Chicken นะครับก็คือ Rice ก็คือข้าวนะครับ It ก็คือมัน Chicken ก็ไก่นะร้านข้าวมันไก่นั่นเองนะครับ เป็นร้านเดียวกับร้านกะเพราหลอดนมนะครับก็คือเขาน่าจะเปิด2ร้านนะครับใน Grab นะครับ แล้วก็ร้านที่2เป็นร้านกาแฟนะครับอินทนิน ไม่ได้ไกลกันมากนะครับ ไปเราไป รับข้าวมันไก่ก่อนนะครับ เขาสั่งอะไร ข้าวมันไก่ธรรมดาธรรมดา2ไม่หนัง รหัส524
โอเคเผ็ดหนึ่งไม่เผ็ดไข่ดาวใส่กล่องไหม
โอเคนะตอนนี้ก็รับข้าวมันไก่มาเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปไปรับกาแฟนะครับ แล้วก็ไปส่งกันนะครับไม่ไกลไม่ไกลนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็รับกาแฟที่ร้านอินทนินเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปไปส่งอาหารกันนะครับ ไปส่งที่อพาร์ตเมนต์หนึ่งนะครับ แล้วก็ไปส่งที่ป้อมยามโรงงานหนึ่งนะครับ ไป ก็นะครับ วันนี้ลืมบอกไปนะครับว่าผมเติมน้ำมันมา200 บาทนะครับ เติมไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ แล้วก็วันนี้ไม่ได้จับทริปด้วยนะครับ ว่าขับกี่กิโลนะครับ ข้าวมันไก่นะครับ อันนี้เขาจ่ายแล้วนะครับ ก็เขาบอกว่าวางไว้เลยนะครับ วางไว้ตรงไหนครับ ครับ น่าจะใช่ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ส่งที่อพาร์ตเมนต์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็บอกว่า ให้วางไว้เลยนะครับ โอเค เราก็วางไว้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปส่งที่อื่นกันต่อนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> ครับ เมื่อกี้ก็ปิงปองกับแม่นะครับ <laughs> มาส่งของมั้ง ต่อไปเราไปส่งที่ บริษัท QMB นะครับ ไปส่งหน้าป้อมยามนะครับ โอเคนะ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ ที่ บริษัทนะครับ ก็บอกว่า ให้ไปส่งที่ป้อมยามนะครับ แต่ว่าต้องรอเขาเดินออกมาเอานะ เพราะว่าเขายังไม่จ่ายเงิน <laughs> จอดข้าง PKFC เลยแล้วกัน เดี๋ยวพี่เขาออกมารับเองนะครับ ทั้งหมด 190 บาทนะครับ มาแล้ว ได้ครับ
190
ใช่ครับ ครับ ขอบคุณครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็เสร็จไปแล้วนะครับ 5 งานนะครับ เป็นงานแบส2รอบนะครับ ก็นะครับ ตอนนี้รายได้เราอยู่ที่ 185 บาทนะครับ ทั้งหมด 5 งานนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนเย็นเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าถ่ายทุกงานไม่น่าจะไหวนะครับ แบตกล้องน่าจะหมดก่อน <laughs> เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนเย็นเลยแล้วกันนะครับ นู่นทางนู้นฝนตกไปแล้ว ไม่รู้จะมาถึงเราหรือเปล่านะ
A few moments later.
โอเคนะท่านผู้ชมในที่สุดฝนมันก็ตกจนได้นะครับ <laughs> ตอนนี้ผมก็ยังขับอยู่นะ ไม่ได้หยุดขับนะครับ ก็ตอนนี้ก็เรียกได้ว่าเปียกหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายได้กันหน่อยนะครับ ว่า เราได้เท่าไหร่แล้วนะครับ ตอนนี้เราขับไปได้10งานนะครับ รายได้ตอนนี้นะครับอยู่ที่391 บาทนะครับ ตอนนี้เวลาบ่ายโมงนะครับ ฝนมันตกมาตั้งแต่ เที่ยงกว่าๆแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็มาอัปเดตนะครับว่าวันนี้ฝนตกนะครับ ตอนนี้ผมก็เพิ่งมาส่ง KFC ให้ลูกค้าตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปกันต่อแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนเย็นเลยแล้วกันนะครับว่า เราจะได้เงินกันกี่บาทนะ ไป โอเคนะท่านผู้ชมตอนนี้ก็บ่าย 2:21 นาทีนะครับ ตอนนี้ผมก็รู้สึกเริ่มเปื่อยไปทั้งตัวแล้วนะ <laughs> ตอนนี้ฝนหยุดแล้วนะครับ แต่ดูด้านหน้านี่เหมือนจะยังมีฝนนะครับ ไม่รู้ว่าบริเวณไหนเหมือนกันนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมจะไปส่ง KFC นะครับออเดอร์นี้แล้วก็ผมว่าจะกลับไปเปลี่ยนเสื้อผ้าหน่อยนะครับ แล้วก็เอาเสื้อ Grab ตัวเดิมมาใส่นะ <laughs> เปลี่ยนเสื้อผ้าหน่อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวออกมาขับใหม่กันนะครับ นี่ครับ
นี่ฝนตกก็ส่งเหรอครับ
ส่งครับ บางคนก็มีเสื้อกันฝนนะครับ นี่ครับ ขอบคุณครับ
ดามแดงมาเนี่ย
โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ส่ง KFC เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปบ้านแป๊บหนึ่งนะครับ ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าหน่อยนะฮะ เพราะว่าตัวนี้เปียกหมดแล้วนะครับ <laughs> โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ออกมาจากห้องแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนมาใส่เสื้อตัวเดิมนะครับ มันค่อนข้างเล็กนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็ใส่ได้อยู่นะ <laughs> เสื้อตัวนี้เป็นไซส์ L นะครับ ที่ใส่ตัวเมื่อกี้คือ XXL นะครับ <laughs> ก็คือต่างกัน2ไซส์อะ ตอนนี้ผมก็ได้ออเดอร์ที่พิซซ่าคอมพานีนะครับ ไปส่งที่ หัวกุญแจนะครับ ได้เงินประมาณ51บาทนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปรับอาหารที่พิซซ่ากันนะฮะ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะครับ พิซซ่าคอมพานีนะฮะ โอเคนะท่านผู้ชมตอนนี้ก็ บ่าย 3:56นะครับ ก็คือใกล้4โมงเย็นแล้วนั่นเองนะครับ รายได้ผมอยู่ที่605บาทนะครับ ก็คือ ได้16งานนะครับ ตอนนี้เนี่ยเครดิตผมหมดแล้วนะครับ วันนี้เติมไป 2,000 นะครับ ก็นะครับเนี่ยดูเมื่อเช้าผมมีเครดิตอยู่ 2,011 บาทนะครับ เมื่อกี้นะครับผมก็เติมเงินเข้าไปแล้วนะครับ Grab เนี่ยเวลาเราเติมเงินเนี่ยมันจะไม่ได้เข้าทันทีนะครับ ต้องรอประมาณชั่วโมงถึง2ชั่วโมงนะครับ เครดิตถึงจะเข้ามานะครับ ที่เราเติมไปนะครับ เมื่อกี้ผมเติมไป 1,900 บาทนะครับ ยังไม่เข้ามาเลยนะครับ ผมว่าจะ พักกินข้าวก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาขับกันต่อนะครับ ตอนนี้ก็4โมงเย็นแล้ว เดี๋ยวเรามาเจอกันสัก5โมงแล้วกันนะครับไปเดี๋ยวผมขอไปซื้อข้าวกินก่อนนะครับ โอเคนะ ตอนนี้ก็ใกล้เวลา5โมงแล้วนะครับ ตอนนี้เครดิตผมเติมเข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับเราได้งานด้วยนะครับ เป็นที่ KFC นะครับ ไปรับที่ KFC 2 ออเดอร์นะครับ แล้วก็ส่ง2ที่นะครับ โอเค เดี๋ยวเรา ไปกันเลยนะครับ ก็นะครับได้62บาทนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็รับไก่ KFC มาแล้วนะครับ ทั้ง2ออเดอร์นะครับ เรากำลังจะไปส่งกันนะครับที่บริษัทแห่งหนึ่งนะครับ ออเดอร์223นะครับอันนี้ ราคา456โอเคอันนี้นะครับ นี่ครับ466 บาทนะครับ ขอบคุณมากครับ โอเคนะครับตอนนี้เราก็ส่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพี่คนเมื่อกี้นะครับเขาจ่ายผ่าน GrabPay แล้วนะครับเมื่อกี้เขาควักทิปให้ผม40 บาทนะ เป็นอะไรที่แบบชื่นใจมากก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ โอเคนะครับตอนนี้เราก็ส่ง KFC เสร็จแล้วนะครับ2ที่นะครับตอนนี้เวลา 5:20 นะครับเดี๋ยวผมมาสรุปให้ท่านผู้ชมฟังอีกทีนึงนะครับว่าผมจะกลับกี่โมงนะครับแล้วก็วันนี้ได้กี่งานนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนเรากลับเลยแล้วกันนะครับว่าเราจะได้เงินเท่าไหร่นะครับ ไป
2,000 years later.
ก็สวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งด้วยนะครับตอนนี้ก็ เวลา 6:20 น.นะครับก็นี่น่าจะเป็นงานสุดท้ายของวันนี้นะครับตอนนี้เรารับอาหารมาแล้วนะครับจากครัวบ้านอันนะครับเราจะไปส่งที่ Big Boss Camping นะครับBig Boss Camping นะครับเป็นเหมือนลานกลางเต็นท์อะไรอย่างงี้นะหรือว่าเขามีเต็นท์อยู่แล้วก็ไม่รู้นะครับเมื่อกี้ผมเพิ่งไปมานะครับ ลูกค้าสั่งอีกแล้วนะครับเราก็ไปกันอีกนะครับ ตอนนี้ก็ฟ้ามืดแล้วนะครับไป รีบไปส่งรีบกลับนะครับ โอเคนะครับนี่ก็คือทางที่จะต้องไปส่งลูกค้านะครับ แบบว่าโคตรมืด และทางก็แบบโคตรขรุขระ แล้วก็มีน้ำด้วยนะ น้ำแบบว่าเลอะ มีทั้งน้ำมีทั้งดินนะ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับ Big Boss Camping นะฮะ อีก170 เมตร นี่ สถานที่โคตรสวย เข้ามาแคมปิ้งกันนะครับวันนี้เป็นวันเสาร์นะฮะ มาถึงแล้วครับ ครับผม209 บาทครับ เงินทอน11ครับขอบคุณครับ จบงานสุดท้ายนะครับวันนี้ <laughs> โอเคนะครับตอนกลับนะครับ ยังมืด โอเคนะครับตอนนี้เราก็กำลังจะขี่รถกลับกันแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราก็เสร็จไปทั้งหมด20งานนะครับ เราออกมาตั้งแต่กี่โมงนะครับวันนี้ผมจำไม่ได้นะครับน่าจะประมาณ 9:30 นะครับจนถึง 6:30 นะครับ แล้วก็กินข้าวไปชั่วโมงหนึ่งนะครับ ก็นะครับรวมที่ขับไปทั้งหมดวันนี้ก็ประมาณ8ชั่วโมงนะครับ เราได้มาทั้งหมด 20 งานนะครับ รายได้ของวันนี้นะครับ 768 บาทนะครับ เรียกได้ว่าวันนี้ค่อนข้างเหนื่อยเลยนะครับ แล้วก็เพลียด้วยนะครับ เพราะว่าตากฝนด้วยนะครับ วันนี้ <laughs> ฝนตกเราก็ไม่ยอมนะครับ วันนี้เราจะขี่รถทำงานให้ได้นะฮะ แต่ว่าตอนนี้นะครับอยากกลับไปนอนพักผ่อนแล้วนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ